ครับสวัสดีครับวันนี้ผม SathitTravel นะครับวันนี้ก็มีโอกาสนะมา กันที่บ้านไร่นายรุ่งครับทุ่งทานตะวันนะครับซึ่ง อยู่ด่านมะขามเตี้ยนะฮะ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับก็สะดวกที่ไหนก็มาเที่ยวได้นะฮะ เดี๋ยวพาไปชมเข้าบรรยากาศข้างในครับสำหรับ ทุ่งทานตะวันนะครับบ้านไร่นายรุ่ง ครับตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านไร่นายรุ่งนะครับซึ่งเป็น ทุ่งทานตะวันแห่งใหม่ครับที่ อำเภอด่านมะขามเตี้ยนะครับจังหวัด กาญจนบุรีนะครับซึ่ง เป็นช่วงรอยต่อของจังหวัดราชบุรีนะครับ ซึ่งเดินทางมาทางด้าน ด่านทับตะโกได้นะครับ นี่นะก็ ค่าเข้าคนละ20 บาทนะครับ ถ้ามีโอกาสก็มาเที่ยวได้นะครับ นี่ฮะบรรยากาศทุ่งทานตะวันสวยๆครับ เก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมกันครับ ครับเป็นไงบ้างครับสำหรับบรรยากาศบ้านไร่นายรุ่งนะก็ มีโอกาสก็มาเก็บภาพเซลฟี่กันนะครับทุ่งทานตะวันนะครับที่ด่านมะขามเตี้ยนะครับบ้านไร่นายรุ่งนะครับ วันนี้ก็ลำลาไปก่อนครับผมSathitTravelนะฮะ1977นะฮะ โอเคครับสวัสดีครับ